สวัสดีครับสวัสดีครับ FC เซลคิมหันผู้บ่าวจอห์นเดียครับ
เอาวันดีไหม
มาส่งรถครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่แมวสวัสดีครับนี่เจ้าของรถครับพี่แมว FC ผมตั้งแต่เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศอยู่ไสก็ครับผมตะกี้
อิสราเอลอิสราเอลครับ
อิสราเอลนะครับเนาะ FC แดนไกลครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี
แต่ก็ไม่ได้เอาเงินสดหรอก
ครับ สดนะนี่ สดเงินเพิ่น สดของสหกรณ์ครับผมนี่มาส่งรถของสหกรณ์ครับ
เอามาจอดนี่ก็ได้ครับ
นี่ครับ โอเคเดี๋ยวให้เอารถลงคุณแล้วนะครับเนาะ บอลงบ่ครับอ๋อจอดนี่ อ๋อโอเคโอเคเอามาจอดนี่ก็ได้ครับ ได้ครับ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  สิมาถ่ายรูปอยู่สหกรณ์ก่อนครับ นี่ครับ พี่แมวเราออกผ่านสหกรณ์ครับ ตะกี้เราเฮ็ดงานอยู่อิสราเอลนะครับ เป็น FC คิมหันอยู่พุ่นละนะครับ นี่สิมาถ่ายรูปอยู่สหกรณ์ก่อนนะครับจังเอาไปส่งบ้านนะครับ ออกเงินสดครับผ่านสหกรณ์การเกษตรครับผ่านธกสผ่านสกตครับ ได้หมดเลยนะครับ ก็ทำเรื่องกับคิมหันนะครับออกได้ทั่วประเทศนะครับไม่มีปัญหาครับ ได้ทุกสาขาทั่วประเทศครับ นี่ครับเวทสีแดงพร้อมครับรถคันนี้ ตัวนี้มาพร้อมชุดใบมีดหน้าผานยกล่องนะครับแล้วก็ ผาน5นะครับ แล้วก็ของแต่งอีกเล็กน้อยนะครับ พอดูหล่อๆนะครับ แต่งหล่อพอประมาณครับกระจังหน้าฝาข้างสปอตไลท์นะครับท่อแต่งนะครับเครื่องเสียงนะครับกระจกมองหลังบานใหญ่นะครับ เสาค้ำหลังคาด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาตใส่แมสครับทีนี้นะครับใส่แมสก่อนครับพี่น้อง นะครับอันตรายครับช่วงนี้นะครับใส่แมสก่อน ส่งรถอยู่สหกรณ์แล้วนะครับส่งมอบกันอยู่สหกรณ์แล้วเอารถลงมาบ้านครับอาทิตย์นี้ครับ
หลังน้อยๆนะครับ
นี่ครับ โอ้นะครับเพื่อนอิสราเอลตัวนี้ครับผม
เนี่ยหลังน้อยๆละ หลังน้อยๆนะครับ
FC คิมหันนี่มาจากอิสราเอลครับผม สีเวียดแม่คือแสบตาดีแต่เนาะ
ครับว่า
ขอสีแดงได้สีแดงครับผม ได้เบิดสุสีครับ
เอาแบบอยากคือหมูแน่หน่อยนะ
ออกเครื่องมูแล้วครับเนาะพี่หอดตุ๊กตามิสลินครับผม
เดี๋ยวราคายังไม่ได้ครับ
บ่ได้ครับบ่ได้เบิดเกลี้ยงครับผมขายดีแห้งครับ ขายดีแห้งเงินสดขายดีแห้งครับช่วงนี้
ทางมันดอกไม่ได้นั่งราคาหรอก
<coughs> เอาเพียนครับผม เงินสดขายดีแห้งครับเดี๋ยวให้สร้างเอารถลงครับ
ร้านมันเกาะ ได้อยู่นี่
ได้อยู่ครับผม มีกระจกมองหลังให้ด้วยนะครับ มาหอดแล้วครับพี่น้อง มาหอดแล้ว นี่ไม่ห้องหมอดไม่หอดมองไว้เครื่องดื่มครับผม
เทียนหรอวะ เทียนไว้บ่ เดี๋ยว ไม่ได้รถเรียนมา จะเกียนเทียนเข้าไว้บ่
โอ้ วันไล่ทั้งนาพอ
ทั้งหน้าครับทั้งบนทั้งล่างเลยครับผม
ฮะ มีแต่เตรียมเทียนเตรียมไปไว้เลย
เดี๋ยวเปิดไฟไว้นะจักหน่อย
ชื่อรับรถรับเปิดแล้วกันแล้วหรอวะ ไม่ได้เราไปเจอ ทำไปเจิมไปเจิม อันนี้เขาแบบ รับธรรมดาไป
หลับธรรมดาซะก่อนนะครับเขาจังไปหามือไปเจิมที่วัดเอาอยู่ว่าเอา
มือต้องมือหาคน
ไม่งั้นครับพอดีพอดีครับอื่น
เดี๋ยวได้นั่งเต้
มาหอดแล้วเอื้อนรับควันเอาครับผม เอื้อนรับควันเอารถกันนะครับ อยู่ดีไม่แห้งผ้าเจ็ดผ้าสางผ้าหางผ้ามีแหละครับ แนวใดดีแนวใดเป็นสิริมงคลก็ยู่เข่าดันเข่าแนวใดบ่ดีก็ให้ยู่ออกดันออกครับผม อย่าให้ของให้ค่า ให้ห่างให้มีให้ดีให้ได้ไปหนาให้หุ่งให้เฮืองให้เหลืองให้เหลื่อมไปหนาพอมีแนวของแนวค่านะครับผม สาธุเด้อ โอ้ยสมใจพ่อใหญ่แมวแล้วเนาะว่าที่นี่
พูดสิครับ
เร่งมาตั้งแต่เกาเร่งมาตั้งแต่อิสราเอลแล้วนะครับ
พูดสิครับ
อันนี้บอกครับผมหลาน
หลานครับหลาน
ฝึกเอาครับผมครับนี่กำลังหัดง่ายนี่ครับนี่
ไอเกียร์เรียน
ระบบเกียร์นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะสิมาบอกนะครับ อันนี้ผมใส่เกียร์5ไว้เมื่อกี้ผมใส่เกียร์แลนเดอร์ไว้ อันนี้เดินหน้าถอยหลังครับดึงเขาหาตัวเฮาเดินหน้าถอยหลัง ทั้งคุณเขาใส่เกียร์3ไปเลยตายตัวเลยตามล็อกของมันเห็นบอล็อกเกียร์มันอยู่ทั้งเครื่องครับผม แม่นครับ
นี่วะ
อันนี้เกียร์ว่างเกียร์ว่างตอนเขาสีใส่เกียร์สามนะครับเห็นไหมตามล็อกมันเลยครับผม
โอเค
เกียร์สามนี่คือ ดันปั้นไถ แต่ถ้าขุดมันเขาว่ามันไปเร็วโพดเขาก็ใส่เกียร์สองขุดมันหรือเขาลงผ่านสามมันสิไปเร็วโพดจังสินะครับเขาก็ใส่เกียร์สอง นะครับ
อันบีนี่ยังก่อน
B นี่คือแลนเร็วครับผมทำความเร็ว
อ๋อ อืม
ดึงกลับหลังตามล็อกมันนี่
ครับ
เดินหน้าถอยหลังนะครับ
โอเค
เกียร์ว่าง ดึงกลับหลังนี่จะเป็นเกียร์เร็วนะครับผม
อืม อันนี้
อันนี้ four wheel ครับผม
โอ้ดึงขึ้นดิ
ดึงขึ้นใส่ four wheel
โอเค
ตบลงนี่คือแลนสองล้อธรรมดานะครับถ้ามันดึงขึ้นตบลงยากให้ขยับรถเนี่ยจักหน่อยจังสินะครับให้มันลงล็อกมัน
โอเค
นะครับ
อันนี้พี่โอเนาะ
PTO ปันครับผม
อืม
ตัวนี้เกียร์ PTO ป่ะที่นี่นะครับ
อืมครับ
เกียร์ PTO อันนี้เกียร์ซ่าอันนี้เกียร์เร็ว
อืม
นะครับ บ่สูงไปบ่ครับผม สูงถ้าสูงไปกับปรับสปริงมันลงได้ครับผม นี่ปรับ พอดีป่ะครับผมเดี๋ยวผมลองปรับสปริงให้ครับยืนขึ้นจักหน่อย ยืนขึ้นจักหน่อย เด้อ
คนอ้วนเนี่ย
ปรับให้มันต่ำลงจักหน่อยอย่างสินะครับปรับได้ครับผม ลองนั่งลองมือครับผม นิ่มป่ะครับผม
เลื่อนไหมนี่ครับบอลเนี่ย
เลื่อนสีเลื่อนเขาเลื่อนออกครับผม เลื่อนออกป่ะครับผมเลื่อนออกความนั้น ได้ป่ะ
ตัวเลื่อน ตัวไหน สุดไป
ความนั้นเลื่อนสุดแล้ว โอ้สุดแล้วครับผม
ได้รายการสำเร็จ
พอดี
ใครก็
ดังล็อกมันซื่อๆนะครับ
อันนี้เบรก
ครับผม
มือเนาะ
แม่นครับเหยียบเบรกลงไปแล้วเขาดึงขึ้นครับผมล็อกเบรกครับผม แม่นครับย่ามสิปลดเขาก็เหยียบเบรกลงไปตบลง แม่นครับ ลูกค้าเบื้องคลิปดูหลายจนสิเป็นแล้วครับอย่างนี้นะครับย่างตาสิครับจริงๆยังจังเหรอนะครับ
คนขับแต่พวกลิฟต์เลย
ขับโฟกลิฟโอ้ขับง่ายก็โฟกลิฟอีกครับผมขับง่ายก็โฟกลิฟอีกนะครับ
ขับแต่พวกลิฟต์นะ
ครับผมห้องกระจกเครื่องพอดีป่ะครับผม
เดี๋ยวปั๊บเอา
จังฟ้าเบานะครับจังฟ้าเบา พอได้แนมเห็นทั้งหลังนะครับย่ามเขาไถจังบ่ต้องคอยแงกปันใด
ลำโพงพร้อมวะ
ลำโพงพร้อมครับผมลำโพงพร้อม
ไอ้พร้อมเปิดเพลงพร้อม
ไอ้พร้อมเปิดเพลงพร้อมนะครับ
น้ำมันนี่เติมมาหลายปานใดเนาะน้ำมัน
เติมมา300ครับผม น้ำมันแพงครับเติมหลายบ่ได้ครับผมงบบ่หลาย ครับลูกค้ากำลังเบิ่งรถครับผมเดี๋ยวสิพาลูกค้าไปล่องครับกินข้าวแล้วก็ว่าสิไปล่องจักน้อยนึงอยู่ครับผมแม่ขี้นาคล่องให้เบิดเลยอย่ามาใกล้เดี๋ยวสิพาพ่อใหญ่แมวเราทดสอบ เอาไว้เครื่องดื่ม ลูกค้าหลายคนมักคืออย่างนี้
แม่นวะ
ขออีกแนวเฮ็ดให้แนวว่าซั่นเอาไว้ขวดน้ำ เกียร์ต้องว่างนะครับเนาะ พอเป็นเล็กหน่อยมาลอยเขาเกียร์เกียร์ว่างแล้วครับผม ฟังทั้งบุญใส่เกียร์สามไปเลยก็ได้ครับผม แมนครับ
ปุ๊บ
แมนครับ พักออกข้างนอกดึงกลับหลังพักออกข้างนอกดึงกลับหลัง นั่นแหละครับเกียร์3ถูกต้องใส่เกียร์ไว้สตาร์ทได้ครับถ้าใส่ทั้งผุนแต่ใส่ทั้งพี่ มันสิสตาร์ทบ่ได้นะครับผมอันต้องฟังทั้งพี่ต้องว่าง
นี่อาจารย์นนี่
อาจารย์ออกด้วย เอาสตาร์ทครับ เอาหางขึ้นเอาหางขึ้นใบมีดขึ้นล่องเบิ้งครับผม ใบมีดขึ้นครับ เอาหางขึ้นครับนิ่มดีป่ะบัดที่นี่ ขึ้นในสุดเลยครับผมพี่แมวขึ้นในสุดเดี๋ยวมันสิขึ้นเองครับ ผมตั้งแบบล่องซ่าในจักหน่อยมันจังสิบกระแทกเขายังมือใหม่อยู่นะครับ เอาล่องถอยบัดที่นี่ใส่เกียร์สามไปแล้วถอยเลยครับผมแมนครับ ไป เห็นบอกกระจกหลังพุ่น ในเงี้ยคือเก่าเบิ่งย่ำไถซื่อๆย่ำเขาไปยาวๆจังสิ มันจังสิบ่ได้เงี้ยย่ำเขาไปยาวๆจังสินะครับ โอ้ยกระซ้ำว่าเปลี่ยนแล้วนี่ซ้ำนี่ ไฟคัดในสุดมันก็ไปเองครับผมรถเขาแห้งนี่อย่างนี้ รถเขาเวลาทำงานนี่บ่ต้องไปเลี้ยงคัดเด้อครับเด้อปล่อยให้สุดเลย
มันเลี้ยวอยู่นะ
นะครับ เดินหน้าถอยหลังอยู่นี่ครับผมอันนี้เกียร์ทำงานเกียร์สามที่บ่เร็วปานใด ถ้าเกียร์แลนทั้งทางธรรมดาแลนต้องความเร็วเขาจังใส่เกียร์บีเลยแบบที่นี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนกด four wheel กันครับผม
โอ้บ่ดิครับโอ้บ่ โอ้
แม่น
ย
กด four wheel ลูกค้าทดสอบครับผม ลอง จังหวะเดินหน้าถอยหลังรถต้องหยุดนิ่งทุกครั้ง ถ้าว่าสั่นเกียร์มันสิเข้ายาก เอา
ได้เกมดีเลย
แม่ครับออกตัวบีได้ครับผม ไปแล้วพ่อใหญ่แมวอ่ะที่นี่ นี่ครับลูกค้ากำลังทำความคุ้นเคยกับรถครับ เอาออกตัวเกียร์บีเลย แจ๋ว
ได้ครับ
ไปน้ำกัน <laughs> เริ่มเข้าที่แล้วนะครับ
การแล้วได้การแล้ว พอได้อยู่พอได้อยู่ เคยผ่านเคยขับผม
ครับปล่อยคันในสุดเลยครับจังหวะนี้ปล่อยให้สุดเลย
เคยขับผมมายกหน่อยอยู่
ไอ้พุ่นเขาใส่ตอนนี้เนาะครับที่อิสราเอลมีแต่แนวนี้เลย
ครับไป นิวฮอลแลนด์
นิวฮอลแลนด์ เป็นยี่ห้อชั้นนำของโลกเลยล่ะเนาะครับเนาะ ครับเดินรอบต่ำๆแทบจะบ่ได้เร่งเลยไปได้เสย
โอ้ลืมข้าว
เหยียบคันในสุดลืมข้าวจอดก่อน
ลืมข้าวลืมข้าว มันลืมข้าวนะ มีการลืมเนี่ยเราก็
ธรรมดาครับผมมือใหม่ วางผาหน้าผาหลังเลยครับ แต่ผมตั้งให้มันลงซาเล็กหน่อยตั้งซาตั้งเร็วอยู่นี่ได้ครับเด้อนี่
อันนี้ว่างแล้วเนาะ
ครับผมวางแล้วนี่ตั้งซาตั้งเร็วอยู่นี่ครับหมุนไปตามเตากระต่ายเลยครับ
ครับ
หมุนไปทางกระต่ายขึ้นลงเร็ว
หมุนนี่บ่หมุนนี่บ่
แมนครับ
นี่บ่
แมนครับมองปรับหางครับผม
นี่
ซาเร็วอยู่นี่ครับผม นี่ผมปรับไปซ้ำนี่มันสิลงพอดีพอดีสำหรับมือใหม่
มันบ่หมุนเองมันว่าย่ำนะ
บ่ครับ อันนี้นี่แนมบ่เห็นนี่หยังเลย
บ่
ส่วนตั้งๆบ่ได้
เห็นหรอก
แต่ประโยชน์คือไว้ทางแนมเบิ่งล้อมองนี่
อ๋องาน
แสดงว่าเบิ่งคักแล้วนี่คลิปผมนี่ <laughs> ดึงว่าวดับ โอ้ยก็เป็นตั้งแต่อยู่ใน YouTube แล้วลูกค้าก็ได้
เบิ่ง YouTube ดู
FC คิมหันเบิ่ง YouTube ดูไรเบิ่งจนเป็น
เบิ่ง YouTube 3-4 ปีมาแล้ว
ฐานนี่ผมตั้งไว้มันพอดีพอดีแล้วครับผม พอดีพอดีแล้ว เดี๋ยวหมุน
ฐานนี่ดินแกนนี่ปรับอ่อน
แม่นครับ ดินแกนนี่ปรับอ่อนนี่อันนี้ปรับอ่อนไว้สุดแล้วนี่สำหรับดินแกนถ้าดินแข็งสปริงอ่อนดินอ่อนสปริงแข็งถ้าดินอ่อนนี่เขาปรับอันนี้ขึ้นเลย
เขาหมุนตัวนี้บ่
แม่นครับหมุนสปริงขึ้นครับผม
ถ้าดินมันจะแข็งดูดินอยู่ทงนั่น
ถ้าดินแข็งนี่ลงสุดโลดครับผม ถ้ามัน หลักการนี่แข็งอ่อนนี่หมายถึงว่าให้สปริงมันมีแห้งถีบจักหน่อยครับผมเพราะดินมันอ่อนนี่มันบ่มีแห้งถีบได้ผมมันลงไปสุด แม่นบ่ครับผมมันต้องหามันต้องเอาสปริงไปถีบซอยมันอีกในจักหน่อยอย่างสินะครับ เขาย่ามเขาไถไปแล้วนี่เขา มาจับสปริงเบิงห้ามให้มันฟัดครับผม ห้ามให้มันฟัดให้มันแข็งๆเลยจักหน่อย ถ้าแต่มันแข็งโพดว่าที่นี่บ่เข้าได้บ้านค่ำซุ่มนี่สิค่าว่าที่นี่ก็เลยต้องปรับสปริงให้อ่อนว่าที่นี่นะครับ ดินแข็งสปริงอ่อนดินอ่อนสปริงแข็งกับเพราะว่า นี่แหละครับผมเหตุผล
ดันคันดินอ่อนๆนี่ดันขึ้นให้มัน
แม่นครับให้ตรงนี้มันมีแห้งถีบ พอเขาดันไว้ครั้งเนาะไปเจอดินแข็งแบบที่นี่มันถีบข้าโคตรซุ่มนี่พันบ่ลงแบบที่นี่ เนี่ยครับมันต้องมีความพอดีของมันครับผม ดินแข็งสปริงอ่อนดินอ่อนสปริงแข็ง หลักการง่ายๆ เบอร์มีแนวสิบอกแล้วมองนี่ พวกโรตารี่พวกผานบุกเบิกใส่ทึ่งๆแม่นครับโรตารี่นี่คือไว้เฮาไว้ถ้ากดเนาะ
ลอตเตอรี่ 1,300นี่บ่
ผานสามใส่หูเทิงเพราะอย่างตีใส่หูเทิงเพราะว่า
1,300
หางมันสิบ่เลี้ยงออโต้หางมันสิบ่ออโต้หางมันสิตาย ถ้ามองกลางนี่หางมันสิออโต้แบบระดับ ธรรมดา อันนี้หูล่างสุดนี่หางออโต้แบบเร็วโสตายเลยนะครับส่วนใหญ่เขาสิใส่แตะหูกลางกับหูเทิงนี่แหละนะครับ ทำนี่ลักๆเลยก็ได้ กับเผานาครับผม เน้นเผานาไปที่นี่นะครับ เผานา มันสิมีตัวบังคับเผานาอยู่ครับผม ตัวบังคับเผานาเห็นบ่มันสิมีน็อตตัวเมียบังคับเผานาไว้อยู่นะครับ นี่ครับ อย่าให้มันเฮายกเฮากดใบมีดลงแล้วล้อหนามันลอยนี่ อย่าให้มันมอนโพดนะครับมันมอนโพดมันสิฟัดมันสิให้ชุดเฟื่องเดยหมูชุดขับเคลื่อนล้อหนามันสิมีปัญหา ให้เฮาตั้งตัวผู้นี่บังคับไว้ในจักหน่อยอย่างสินะครับอันนี้ฝืดๆอยู่ครับตั้งไว้แล้วนะครับผม ผมให้เป็นใบหน้ากินซิสเต็มครับผม ของดีเลย
ตัวนี้เปิดจังไดก็ขันน็อตออก
นี่ครับขันน็อตเบอร์24ครับผมสี่มุมเลย เงือกออกรถผมบ่ใส่
นี่บ่ เงือกนี่บ่
แม่นครับรถผมบ่ใส่แล้วเคี่ยงครับผมเฮ็ดยาก
งานมา
เป่ากวางยากครับผมนั่นแล้ว ไว้ถ้าบ่เข้าปลาซะแท้บ่ใส่ ถ้าเข้าปลาซะแท้นี่จังใส่
บ่มีปลาแล้วอยู่
แล้วบ่มีปลาแนะนำนี่
บ่ค่อยมีปลาเลย
เอาออกเลยครับบ่
นะ
เคี่ยงซื่อๆครับผมเคี่ยงซื่อๆ เคี่ยงซื่อๆได้รอก็ได้เคี่ยงครับผม ถ้ามองไหนเป็นปลาเป็นไปมั่งปลากฐิน ไปสีเบิงส่งว่ามื้อนี้สิได้ลุยๆในยักหน่อยนี่เอาไว้
จงไว้แบบนี้เลยติ โอ้นี่เป็นตำไม้แล้วเนาะบัดนี้
อุ้ยบ่ทำครับบ่ทำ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 พี่มันสิถือหมองนี้ก้อนครับผมถ้าสิทำสิถือหมองนี้ก้อนพี่ละ
ตัวนี้ยังก็ปีนกลับติ
ปีนครับครับกลับด้านครับไว้ถ้าขูดเฟื่องขูดหญ้าขูดไอ้ใบอ้อยใบเอ็นพวกงามันพวกนี้นะครับ ปีนทางได้ครับผม มันสิบ่กินดินไหมครับมันสิกินแต่เศษหญ้าเศษเฟื่องเศษอันนี้ โอ้ยทอไหมสะอ่อนครับเหลี่ยมดีครับ ปานมันปีกแมงภูเว้ย
คือหลอกกิ่งใหม่เลย
ครับ
มันหลอกกิ่งใหม่เลย
เวียนเวียนแน่หน่อยครับเวียนเวียนแน่หน่อยเวียนเวียนแน่หน่อย อันส้มที่เป็น LED หน่อยๆนั่น เพราะโดนก็ขาดแล้วก็ไอ้มันบ่แจ้ง อันนี้นี่ได้ความสว่างความครับผม
ไว้กุญแจนี่
ไว้ถ้าเปิดฝากระโปรงครับก็ไอ้ปลดออกเลยครับไว้ถ้าเปิดฝากระโปรงครับไว้ถ้าไอ้เปิดถังน้ำมันครับผม
ปลดออกเลยบ่ฮะ
สี
ใส่กุญแจเปิดถัง
แมนครับ
นี่เลยเนี่ยตัดออกหมดเลยผมว่าคือ
ทกออกเลยนะครับผม
คนไทยมันเป็นคนไทยเห็นบ่
โอ้ยใหม่เลยดิ
เห็นบ่
วน
แข็งดี
หู้นี่บ่หู้บ่ฝากระโปรง
เออนั่นล่ะ
เนียนครับ
อันนี้เอาติดไว้ยังครับ
อันนี้บ่ครับ
อันนี้มันของมัน
ศูนย์เร่งครับผม
บ่
เร่งว่ารถมันสีอยู่กลางมันสีเทียงบ่เทียงสมมติว่าเขาอยากไปเทียงเนาะเร่งใส่ต่อนั่นเลย
กระสุนปืนแก๊ปเลย
แม่นครับศูนย์เร่งครับผมเร่งว่าเขาสิไปหมองนี่ล่ะเที่ยงแท้ๆล่ะเขาเร่งเลย
แต่
หญ้ากอนี่ละ
นึกว่าติดบ่มีประโยชน์
โอ้ยนี่ศูนย์เร่งนี่ครับผม เขาให้นางทั้งรถเนาะ หญ้ากอนี่ละกูส่งสุดไปฮอดหญ้ากอนี่เลยแท้
มันสิเที่ยงได้บ่วัน
นี่ว่าต้องแยกทั้งหลังเลยครับผมเที่ยงที่รีเลย คนขับ บรูเนาะแยกเบิ้งตาทั้งหลังเที่ยงบ่เที่ยงเบิ้งตาทั้งหลังเนาะครับอันนี้เที่ยงบ่เที่ยงเบิ้งทั้งหน้าเลยครับมาที่นี่ นี่ครับกุญแจครับผม
ว่ามันเอาเปิดไว้เปิดหัวกับ
โอ้ยมันมีประโยชน์คืออย่างนี้ครับ ศูนย์เร่งครับศูนย์เร่งศูนย์เร่ง โอ้ยถ้าบ่ได้จำเป็นใส่ถอดออกเลยนะครับมันเป่ากวางหักครับผมมันนั่นแล้ว
เอาถอดได้บ่ ได้นี่เขา
ถอดได้ครับถอดได้ถอดได้ถอดได้
นอนที่ตัว
น็อตซี่ตัวนึงครับผม ถอดไว้ถ้าใส่ย่ามจำเป็นคือโอ้ยมือนี่สิไปมั่งปลาลมโพดเนาะ ใส่ ติดชุดป้องกันชุดไว้ในจักหน่อย
นี่ยังในของแถมผม
คุณได้ครับกล่องเอเล่อยู่ถังครับผมอยู่ในกล่องครับหลายแนวครับผม ปั๊มหลอกปั๊มล่มจระบีกระบอกอัดมีเบิด
น้ำส้มน้ำโคกก็มีเลยเที่ยว
ครับ
อันนี้เอาลงทางใต้บ่
บ่เอาล่องครับผมเอาออกเลยครับผม
เอาให้ทีละ
ไว้แต่แกะออกครับผม มองนี้มองไว้เครื่องดื่ม
ไว้เหล่าเขา
โอ้ยพอดีได้อีก40แรงนี่เป็น80แรงเลยนะครับนี่40แรงน้อยๆมาไว้อยู่นี่พอดีพอดี
ของโคบตาเนาะเขาสิหมุนออกแล้วเขาสิงากขึ้น
อ๋ออันนี้ก็หมุนคือกันครับหมุนคือกันหมุนกับเงือกคือกัน
เงือกคือเดียวเลย
เงือกคือกัน ถือใจอยู่นะครับถือใจผู้
ถือใจเยอะเลย
FC อยู่นะครับ กระจกหน้าซาแล้วเนาะมาใส่ งามซื่อๆแต่บ่ประโยชน์ครับผมงามซื่อๆบ่ประโยชน์ครับมันแนมบ่เห็นครับผม
แทนที่สิต่อไฟเข้าไป
โอ้ยประโยชน์
สปอตไลท์นี่แจ้งแท้ๆครับผมแจ้งแท้ๆซุ่มผมให้มานี่แจ้งแท้ๆ
เห็นไทยมากนึกว่าสิติดกระจกให้เรามึง
อันลูกค้าผมลังคนเขาใส่อยู่ ลูกค้าผมลังคนเขาใส่อยู่
ไอ้แนวงอๆแผ่นใสสะดอกมันเนาะ
อ๋อไอแผ่นอะคริลิกบ่ได้ใส่ครับผมบ่ได้ใส่ มีคนใส่อยู่เด้ มีคนใส่อยู่ครับมีคนใส่แผ่นอะคริลิกอยู่ ล้มบ่ท่อหนาบัดที่นี่ขี้ฝุ่นจับกะไล่บัดที่นี่ <laughs> บ่ประโยชน์เลย
ใส่คิดว่าสิกันไอ้ฝนกัน
โอ้บ่ได้ครับผม มันเบิ่งเหมือนจะมีประโยชน์แต่บ่มีประโยชน์ครับเพราะใส่ไปแล้วที่ขี้ฝุ่นไปจับ
คุณ
ฝนตกไปถือปฏิไล่ไปใส่กันเบิดนะครับเนี่ยบ่เห็นทางนะครับ
ซุ่มมีเงินเนี่ยติดแอบแล้ว
แม่นครับติดแอร์ก็ได้ครับผม นะครับนี่แหละครับ FC ครับกะแนะนำการใช้งานดูแลการใช้งานไปนะครับกะ แนะนำลูกค้าไปนะครับก็เรียบร้อยแล้วครับผมท่านใดที่สนใจอยากออกรถไถจอห์นเดียร์นะครับเบอร์โทรข้างล่างคลิปเลยนะครับ 092-535-7371 นะครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บอกมีง่ายอยู่ด้วยเนาะ